ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง มรรคมีองค์8คือกัลยาณมิตร ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับตามรอยธรรมหน้า 21 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 15 หน้าที่ 127 ข้อที่ 383 อานนท์ ภิกขุผู้ชื่อว่ามีมิตรดีมีสหายดี มีเพื่อนดี ย่อมเจริญทำให้มากซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์8โดยอาการอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกขุนี้ย่อมเจริญทำให้มากซึ่งสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธอันน้อมไปเพื่อการสลัดลง อานนท์ อย่างนี้แลชื่อว่าภิกขุผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดี ย่อมเจริญทำให้มากซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์8อานนท์ ข้อนั้นเธอพึงทราบโดยปริยายอันนี้เถิด ว่าพรหมจรรย์นี้ทั้งหมดนั่นเทียวได้แก่ ความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีดังนี้